สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่รอฟังเก็บรายละเอียดของเรื่องขุนนางหญิงยอดเสน่หาในเวอร์ชั่นละครนะคะ ซึ่งนำแสดงโดยคุณจิงเทียนแล้วก็คุณเฝิงเส้าเฟิงค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ ตอนที่ 11 และที่ 12 เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ตอนที่ 11 นะคะ ก็คืนต่อมาค่ะ มู่จัวหัวนางเอกของพวกเรานะคะ ก็ไปพบกับเหล่าสหายที่หอเสี่ยวฉินกงค่ะตามที่นัดหมายกันไว้ก่อนที่นางไปถึงนั้นพวกนั้นก็แอบนินทากันใหญ่เลย ว่านางนั้นก็คงไม่กล้ามาสถานที่แบบนี้หรอกนะ บางคนก็บอกว่าถ้านางมาก็ดีสินะ ท่านทวาหญิงมาเที่ยวสถานที่โลกีเช่นนี้ ต้องเป็นข่าวดังแน่ๆ ก็ทำเอานะคะซุนอินเซียนที่นั่งอยู่ก่อนแล้วถึงกับกระแทกจอกเหล้าลงอย่างไม่พอใจมู่จั่วหัวค่ะก็มาถึงพร้อมกับเซินจิงหงพอดีเลยนะคะ พวกเขานั้นก็จึงรีบเข้าไปนั่งกับสหายพวกนั้น มู่จั่วหัวนางเอกของพวกเราพยายามที่จะเข้ากับพวกนั้นให้ได้ โดยการที่ดื่มสุราอย่างหนักค่ะเซินจิงหงกับซุนอินเซียนนั้นถึงกับสายหน้ากลัวว่านางนั้นจะเมาไปเสียก่อนเซินจินหงก็จึงส่งสัญญาณให้กับซุนอินเซียนนั้นไปเรียกพวกแม่นางข้างนอก มาพาตัวมู่จั่วหัวนั้นออกไปพักผ่อนก่อน เป็นแม่นางทรงค่ะก็จึงเข้ามาทำทีเป็นนอบน้อมต่อทันทวาหญิงคนใหม่ บอกว่าเท่าแก่นั้นเพิ่งได้บทกลอันใหม่มา อยากให้นางนั้นไปช่วยวิจารณ์หน่อย มู่จั่วหัวก็จึงรีบขอตัวลุกออกไปก่อน แล้วก็คิดจะพาเซินจิงหงนั้นปีกตัวออกไปพร้อมๆกันเสียเลยแต่คนพวกนั้นก็รั้งตัวเซินจิงหงเอาไว้ ทำให้เซินจิงหงก็ต้องนั่งดื่มกับพวกนั้นต่อไป เมื่อมู่จั่วหัวนั้นได้เข้ามาพักผ่อนในห้องของแม่นางซ่งนางก็สบายตัวขึ้น แม่นางซ่งนั้นก็เอาน้ำแกงส่างเมามาให้ดื่มอีกด้วย มู่จั่วหัวนั้นกล่าวขอบคุณพี่ซ่งที่ช่วยพาตัวนางออกมาจากตรงนั้น เพราะถ้าขืนดื่มต่อเนี่ยอาจจะเมาจริงๆก็ได้พี่ซ่งก็ยังแซวนางว่าเห็นว่าคุณชายเซินนั้นปฏิบัติต่อนางเป็นอย่างดี แต่มู่จัวหัวก็บอกว่าเขากับสหายเซินนั้นเป็นแค่สหายกัน ไม่ได้มีอะไรอย่างที่คนอื่นๆคิดหรอก นางบากบั่นขนาดไหนกว่าจะสอบได้เช่นนี้ นางไม่ให้เรื่องรักๆใคร่ๆเนี่ยมาขัดขวางหน้าที่การงานได้หรอก เมื่อคุยกันพอสมควรแล้ว แม่นางซ่งก็ขอตัวออกไปดูงานข้างนอกก่อนทิ้งให้มู่จั่วหัวของพวกเราพักผ่อนอยู่คนเดียวในห้องไปก่อน และในขณะเดียวกันนั้น ติงอ๋องค่ะก็เข้าเฝ้าฮ่องเต้เพื่อจะขอประทานอนุญาตให้เขาลองใช้กลศึก ทำทีว่าเขาเองเป็นตัวแทนตงเชี่ย ต้องการจะเจรจาสงบศึกกับเป่ยเหลียง เพื่อบีบบังคับให้เป่ยเหลียงนั้นเข้ามาด้วยตัวเอง แล้วก็ใช้โอกาสเนี้ยทำสนธิสัญญาความร่วมมือให้สำเร็จซึ่งฮ่องเต้นั้นก็อนุญาตให้เขาทำตามแผนการได้ ทางด้านของมู่จั่วหัวเอง ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว ก็จึงลุกขึ้นออกมาที่นอกห้อง ก็ได้พบกับเซินจิงหงที่ปีกตัวออกมาได้พอดี ทั้งสองก็คิดว่าควรจะรีบออกจากหอแห่งนี้กันดีกว่า แต่มู่จัวหัวก็นึกได้ว่าลืมเสื้อคลุมเอาไว้ในห้อง จึงกลับเข้าไปเอาแล้วก็นำมาสวมต่อหน้าเขา แต่ในขณะนั้นนะคะ ก็มีสหายร่วมงานค่ะ ก็เข้ามาเห็นพอดี เขาเห็นว่ามู่จัวหัวนั้นเพิ่งออกมาจากห้อง และกำลังจะสวมผ้าคลุม แต่ว่าคอเสื้อด้านในนั้นมันก็หลุดค่ะทำให้เห็นรอยแดงเป็นจ้ำที่ลำคอ ก็ทำให้เขาคิดว่านางนั้นแอบนัดพบกับเซินจิงหงเพื่อทำเรื่องอย่างว่ากันในห้อง ก็จึงยิ้มให้ทั้งคู่ แล้วก็บอกว่าให้รีบหน่อยนะ แล้วก็หันหลังกลับไปทันทีทำเอาทั้งสองคนต่างก็ส่ายหัวที่ถูกเข้าใจผิด มู่จั่วหัวของพวกเราก็คิดว่าปล่อยไว้แบบนี้คงไม่ได้หรอก เพราะคนที่ชื่นชอบสหายเซินนั้นมีมากเลย หากข่าวนี้แพร่ออกไปมีหวังนางโดนขย่ำเป็นแน่ ดังนั้นค่ะเซินจิงหงก็จึงรีบตามไป แล้วก็อธิบายว่าเมื่อครู่นี้ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดนะ แล้วก็ขออย่าได้พูดเรื่องนี้ออกไป เพราะจะทำให้แม่นางมู่นั้นเสื่อมเสียได้สหายคนนั้นก็รับปากค่ะ แต่แล้วนะคะ เมื่อเขากลับมาดื่มสุราต่อ ก็รีบเล่าเรื่องราวที่เขานั้นพบเห็นให้กับคนอื่นๆฟังทันที รวมทั้งใส่สีตีไข่ให้เรื่องราวเข้มข้นขึ้นไปอีก และในเวลาไม่นานค่ะ ทั่วทั้งหอของเสี่ยวฉินกงนี้ก็ต่างพูดถึงเรื่องที่มู่จัวหัว นัดพบกับเซินจิงหง แล้วก็ใช้เวลาแค่ชั่วข้ามคืนค่ะ ข่าวนี้ก็ดังกระฉ่อนไปทั่วเมือง แล้วก็เป็นไปตามคาด ที่ข่าวเรื่องนี้ก็ต้องรู้ไปถึงหูขององค์หญิงโรเจีย แล้วก็ติ้งอ๋องค่ะ แต่ทั้งสองคนก็บอกกับคนใกล้ชิดว่า ข่าวลือเนี้ยเชื่อไม่ได้หรอก เพราะมู่จัวหัวนั้นอุตส่าห์พยายามอย่างหนักกว่าจะได้ตำแหน่งทันฮวา นางนั้นคงไม่ยอมให้เรื่องรักใครมาขัดขวางเส้นทางขุนนางของนางเป็นแน่ เพราะหากนางแต่งงานก็จะต้องลาออกจากตำแหน่งทันที จื่อเจียนก็บอกกับติงอ๋องว่าเขาก็แค่รู้สึกเจ็บใจแทนท่านอ๋อง เพราะเมื่อวันก่อนนางก็เพิ่งมาบอกว่าชอบท่านอ๋องอยู่เลย แต่ท่านอ๋องนั้นกลับบอกว่าหากเป็นเช่นนั้นก็ยิ่งดี นางนั้นจะได้หลุดพ้นจากสถานการณ์อันตรายรอบข้างเขาสักทีทำเอาจื่อเจียนก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยว่าท่านอ๋องนั้นก็ยังคงคิดแทนนางอยู่ตลอด จากนั้นท่านอ๋องก็สั่งงานให้พวกเขาเริ่มปล่อยข่าวที่เขากำลังทำเรื่องเจรจาสงบศึกออกไป ซึ่งวิธีนี้ถือเป็นการล่อเสือออกจากถ้ำ ทำลายขวัญและกำลังใจของพวกเป่ยเหลียงไปในตัว แล้วก็ยังสามารถล่อคนที่อยู่เบื้องหลังให้ออกมาได้อีกด้วย ข่าวลือของมู่จัวหัวและเซินจิงหงนั้นถูกเอาไปเล่าลือต่อๆกันจนกระทั่งเขียนเป็นบทกวีออกมาขายจนทั่วแต่ว่ามู่จัวหัวเองกลับไม่ได้สนใจข่าวพวกนี้แล้วก็ยังรู้สึกขบขันอีกด้วยแต่แล้วนางก็นึกขึ้นมาได้ว่าท่านอ๋องนั้นก็คงจะได้ยินข่าวลือนี้เช่นกันแล้วหากเชื่อว่าเป็นจริงก็คงแย่เพราะนางนั้นเพิ่งไปบอกว่าชื่นชอบเขาเมื่อวันก่อนนี้เองดังนั้นจึงไปที่กรมพิธีการเพื่อจะขอเข้าพบท่านอ๋องแต่เมื่อท่านอ๋องนั้นรู้ว่านางจะมาพูดเรื่องข่าวลือพวกนั้นก็ไม่ให้เข้าพบบอกว่าไร้สาระมู่จัวหัวนางเอกของพวกเรากะล่อนมากค่ะพยายามเที่ยวมาหาอยู่หลายรอบแต่เขาก็ไม่ให้เข้าไปพบสักทีดังนั้นนางก็เลยต้องใช้แผนการดักรอระหว่างทางโดยให้จีลี่นั้นใช้หนังสติ๊กยิงเข้าไปที่ดุ่มล้อนะคะของรถม้าของท่านอ๋องแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะจึงเปลี่ยนมาใช้หินก้อนใหญ่แทน ซึ่งมันก็ทำให้รถม้าของท่านอ๋องเสียหายจนวิ่งต่อไปไม่ได้จริงๆค่ะมูจัวหัวของพวกเราดีใจมากรีบออกมาจากที่ซ่อนแสดงตัวแต่ก็ไม่ยอมรับว่าเป็นฝีมือของพวกนางเพราะกลัวว่าท่านอ๋องนั้นจะบังคับเอาค่าเสียหายค่ะที่จริงท่านอ๋องนั้นก็พอจะรู้แล้วล่ะว่าเป็นฝีมือนางนั่นแหละแน่ๆแต่ก็แอบหงุดหงิดเพราะเขานั้นถูกทำให้การเดินทางมันล่าช้าลงมูจั่วหัวจึงแอบกระซิบบอกกับเขาเรื่องข่าวลือนั้นว่ามันไม่เป็นความจริงเลยนะท่านอ๋องวันนั้นคนพวกนั้นน่ะดันเห็นรอยแดงที่คอของนางระหว่างที่อยู่กับสหายเซินก็จึงเอาไปลือเป็นเรื่องชู้สาวซึ่งที่จริงแล้วรอยนั้นก็เกิดจากฝีมือท่านอ๋องนางไม่พูดออกไปเพราะกลัวว่าจะทำให้ท่านอ๋องนั้นเสียหายเช่นนี้เขาควรจะขอบคุณนางด้วยซ้ำไปท่านอ๋องก็หันมามองนางเล็กน้อยแล้วก็ตอบด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉยว่าเขารู้แล้วว่าแล้วก็เดินหนีไปทำให้มู่จัวหัวก็แอบงงไม่รู้ว่าเขานั้นรู้จริงหรือไม่กันแน่และในช่วงค่ำของวันนั้นหลังจากที่ติ้งอ๋องนั้นเลิกงานก็นั่งรถม้ากลับจวนเช่นเคยมู่จัวหัวนั้นก็มาเดินเตร็ดเตร่เพื่อจะรอพบเขาซึ่งก็ได้ผลจริงๆด้วยเขาบอกให้เชิญนางขึ้นมาบนรถด้วยนางก็เลยชวนเขาคุยไปเรื่อยเปื่อยจนผ่านร้านแป้งทอดชื่อดังก็ทำทีชักชวนติ้งอ๋องนั้นให้ใช้อำนาจเข้าไปซื้อจะได้ไม่ต้องรอคิวแล้วเมื่อเห็นว่าเขาก็ไม่โต้แย้งนางก็จึงสั่งจืดเจี้ยนให้ไปซื้อแป้งทอดมาให้แล้วก็แบ่งให้ติ้งอ๋องนั้นกินอย่างอร็ดอร่อยนางยังสอนให้เขานั้นกัดคำโตๆอีกด้วยเพราะการกินแบบนี้จะอร่อยกว่าการกินแบบผู้ดีสูงศักดิ์ซึ่งเขานั้นก็ทำตามที่นางสอนแล้วก็ยอมรับว่าอร่อยกว่าจริงๆด้วยเขานั้นบอกนางว่าที่จริงไม่ต้องมาอธิบายเรื่องข่าวลือนั่นก็ได้เขารู้แล้วว่ามันไม่เป็นความจริงแต่ว่ามู่จัวหัวก็บอกว่าไม่ได้สิถ้าปล่อยให้เขาเข้าใจผิดจะคิดว่านางนั้นไม่จริงใจถึงอย่างไรก็ต้องมาอธิบายต่อหน้าให้ได้ งานนี้เลยทำให้ติ้งอ๋องก็รู้สึกตัวว่าตัวเองนั้นมีความสำคัญต่อนางขึ้นมาทันที และเมื่อถึงเวลาที่องค์ชายสามต้องมาฟังมู่จั่วหัวบรรยายความรู้ พวกเขานะคะองค์ชายทั้งสามคนก็มากันอย่างพร้อมเพรียงกัน แต่ดูแล้วลักษณะของทั้งสามก็ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่นัก พวกนั้นยังสงสัยมู่จั่วหัวว่าจะมาสอนหนังสือเขาแต่ก็ไม่เห็นมีตำรามาด้วย นางจึงบอกว่าวันนี้จะสอนเรื่องภูมิศาสตร์ แล้วก็มอบแผนที่ที่นางวาดเองให้ทุกคนดู พร้อมทั้งอธิบายคุณลักษณะภูมิศาสตร์ต่างๆ แต่แล้วองค์ชายรองก็เริ่มคุยถึงสภาพแวดล้อมของเป่ยเหลียง และพยายามพูดเข้าเรื่องที่องค์ชายใหญ่นั้นแพ้สงครามในครั้งนั้น แถมยังดูหมิ่นเขากับเสด็จอาอีกด้วย ก็ทำให้องค์ชายใหญ่นั้นโมโห จนควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ท้าให้องค์ชายสามนั้นออกไปต่อสู้กันที่ลานด้านหน้า สองพี่น้องก็ชักอาวุธออกมาประลองกันอย่างเอาเป็นเอาตาย มู่จัวหัวของพวกเราพยายามจะห้ามแต่ก็ไม่เป็นผล นางขอร้ององค์ชายรองให้รีบไปตามติ้งอ๋องมาช่วย แต่เขานั้นก็ยังทำสีหน้าเรียบเฉย จนสักพักแน่ใจว่าเรื่องนี้เป็นไปตามแผนแน่ๆแล้ว จึงบอกคนใกล้ชิดให้ทำทีออกไปเรียกติ้งอ๋อง แต่ว่าไม่ต้องไปจริงๆนะ คนของเขาก็ทำตามที่บอก แล้วก็อ้างว่าติ้งอ๋องไม่อยู่ที่กรมพิธีการ องค์ชายรองนั้นจึงทำสีหน้าวิตก รีบเข้าไปห้ามสองพี่น้อง แต่ที่จริงแล้วมันดูเหมือนเป็นการยุยงให้เรื่องนั้นบานปลายมากกว่า องค์ชายใหญ่นั้นคุมอารมณ์ไม่ได้เลย ก็ใช้ดาบเฉือนไปที่แขนขององค์ชายสามหนึ่งทีทำให้เขาก็โกรธมาก หันกระบี่พุ่งเข้าใส่องค์ชายใหญ่จนบาดลึกไปที่ขา ทำให้มีเลือดออกเยอะมากๆ มู่จั่วหัวดูแล้วก็พบว่าแผลขององค์ชายใหญ่นั้นตัดเส้นเลือดใหญ่ หากชักช้าเนี่ยเลือดจะไหลออกจนหมดตัว จนเป็นอันตราย นางนั้นพอมีวิชาการแพทย์ จึงขออาสาหยุดเลือดให้องค์ชายใหญ่ก่อน แต่หลายๆคนนั้นก็ห้ามเอาไว้ เพราะก็ไม่เชื่อใจในฝีมือของนาง แต่นางนั้นก็ยอมเอาหัวเป็นประกัน องค์ชายใหญ่ก็จึงยอมให้นางนั้นทำแผลให้ และแน่นอนว่าเรื่องนี้ก็รู้ไปถึงหูของไทเฮาเข้าจนได้ พระองค์ก็รีบเสด็จมาทันที แล้วก็เห็นว่ามู่จั่วหัวกำลังทำแผลให้องค์ชายใหญ่อยู่ที่บริเวณต้นขา ก็โกรธมาก พยายามยัดเยียดข้อหายั่วยวนให้แก่นาง จนทำให้พวกพี่น้องนั้นต้องตีกัน ซึ่งทั้งองค์ชายใหญ่และองค์ชายสามต่างก็พยายามจะอธิบาย แต่ยิ่งไทเฮาเห็นว่าองค์ชายทั้งสองพยายามจะปกป้องนางเท่าไหร่ นางนั้นก็ไม่ยอมฟัง แล้วก็จะให้มู่จั่วหัวนั้นผิดให้ได้ จากนั้นเข้าสู่ตอนที่ 12 นะคะ จือเจี้ยนค่ะ รีบมาส่งข่าวให้ติ้งอ๋องทราบว่าองค์ชายใหญ่กับองค์ชายสาม มีเรื่องถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน ติงอ๋องนั้นก็ตกใจมากถามว่าเกิดเรื่องมานานแค่ไหนแล้ว จึงได้คำตอบว่าสักพักใหญ่ๆแล้ว ป่านนี้แถวนั้นคงย่อยยับไปหมดแล้ว และเมื่อได้รู้ว่าวันนี้มู่จัวหัวเป็นคนสอนหนังสือองค์ชายทั้งสามก็ทำเอาติ้งอ๋องนั้นรีบลุกออกไปทันที และที่เรือนจิงสือตอนนี้ แม้องค์ชายใหญ่จะพยายามทูลไทเฮาว่า เรื่องนี้เป็นเพราะเขาถูกน้องสามยั่วยุจนโมโหจึงได้ทะเลาะกัน ไม่ได้เกี่ยวกับมู่จัวหัวสักนิด แต่ไทเฮานั้นก็ยังคงยืนกรานจะให้มู่จัวหัวเป็นคนผิดให้ได้ เพราะนางบังอาจทำผิดธรรมเนียมช่วยห้ามเลือดให้กับองค์ชายใหญ่ แบบนี้ในวังนั้นต่างก็รู้กันว่าเป็นการยั่วยวนอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นจึงจะต้องลงโทษโบยแก่นาง มู่จัวหัวเห็นว่าเนี่ยไม่ใช่ความผิดของนางแม้แต่น้อย การรักษาคนย่อมไม่แยกหญิงชาย จะมากล่าวโทษที่ว่านางจงใจยั่วยวนองค์ชายใหญ่ไม่ได้ ดังนั้นแม้ไทเฮาจะคาดคั้นให้นางเอ่ยปากยอมรับผิด นางก็ตอบออกไปว่านางรับผิดที่ไม่อาจควบคุม องค์ชายทั้งสองจนเกิดเรื่องทะเลาะกันขึ้นมา ส่วนเรื่องที่จะกล่าวหาว่านางยั่วยวนองค์ชายนั้น นางหายอมรับไม่ เพราะไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้น ทำให้ไทเฮาก็ยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ สั่งให้โบยนางต่อหน้าทันที มู่จัวหัวนั้นถูกโบยจนเจ็บไปหมดทั้งตัว แต่นางก็ยังคงยืนการว่าไม่ได้ทำอะไรผิด ทำเอาองค์ชายใหญ่นั้นรู้สึกผิดมากที่เป็นต้นเหตุ ทำให้นางถูกลงโทษ แม้จะพยายามขอร้องไทเฮาแต่ก็ไม่เป็นผลเลย จนกระทั่งติ้งอ๋องนั้นเข้ามา เขาเหลือบตาไปที่มู่จัวหัวที่กำลังถูกโบยอย่างเจ็บปวด แต่ก็ยังไม่แสดงอาการยินดียินร้ายแต่อย่างใด เขาตรงเข้ามาถวายบังคมไทเฮา แล้วก็เอ่ยถามว่า เปียนชิวมู่ผู้นี้ผิดอันใดกัน จึงได้ถูกโบยเช่นนี้ ไทเฮาจึงเอ่ยว่านางบังอาจยั่วยวน องค์ชายให้ทะเลาะกัน จึงต้องสั่งสอนให้หลาบจำ ติ้งอ๋องจึงตอบว่าถ้าเป็นเช่นนั้นจริงก็สมควรถูกลงโทษให้หนัก จะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป ดังนั้นควรส่งตัวไปเข้าคุก ให้ทั้งสามกรมนั้นพิจารณาความผิดคำตอบของเขาในตอนแรกทำเอาทุกคนก็อึ้ง แต่พอเขาบอกว่าต้องให้สามกรมพิจารณาเท่านั้น ทำเอาไทเฮาถึงกับร้อนตัว เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าความผิดของมู่จัวหัวไม่ได้ร้ายแรงดังที่ตนเองนั้นกล่าวหา จึงเอ่ยไปว่าไม่อยากทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะจะเสื่อมเสียชื่อเสียงขององค์ชายได้ และนางก็เป็นแค่มู่จัวหัว ไม่ต้องระดมคนเอาผิดนางถึงขนาดนั้นหรอก ติงอ๋องนั้นก็จึงทูลกลับไปว่าในเมื่อพระองค์รู้ว่านางนั้นเป็นแค่มู่จั่วหัว ไทเฮาเองก็มีพระเมตตาใหญ่ต้องคิดเล็กคิดน้อยกับนางด้วยทำเอาองค์ไทเฮาถึงกับเอ่ยถามว่านี่เจ้าเข้าข้างนางอย่างนั้นหรือและในตอนนั้นเองค่ะองค์หญิงโรเจียนะคะก็เข้ามาพอดีไทเฮาก็จึงตรัสประชดประชันขึ้นมาว่าองค์หญิงเองก็คงจะมาขอความเมตตาให้มู่จั่วหัวเหมือนกันหรือแต่องค์หญิงโรเจียนั้นก็เอ่ยขึ้นว่านางนั้นแค่มาเพื่อเข้าเฝ้าปรนนิบัติเสด็จย่าต่างหากล่ะแล้วก็ทูลต่ออีกว่าท่านย่าก็รู้อารมณ์ของน้องชายทั้งสองของนางดีแล้วพอพวกเขาโกรธกันขึ้นมาอย่าว่าแต่เปียนชิวมู่เลยต่อให้เป็นพี่สาวอย่างข้าเนี่ยก็ห้ามเอาไว้ไม่อยู่นางกลัวท่านย่านั้นจะโกรธจนเสียสุขภาพแล้วจะไม่เป็นผลดีตอนนี้น้องๆก็ไม่เป็นอะไรแล้วขอไทเฮานั้นปล่อยมู่จัวหัวไปเถอะติงอ๋องได้ยินเช่นนั้นก็จึงรีบพูดเสริมขึ้นมาว่าขอให้ไทเฮาเห็นแก่สุขภาพอย่าได้โมโหจนเสียสุขภาพเลยไทเฮาเองนะคะแม้จะยังโกรธอยู่แต่ก็ทำอะไรต่อหน้าพวกหลานๆไม่ได้มากไปกว่านี้จึงได้แต่กำสายลูกประคำเอาไว้แน่นๆข่มความโกรธแล้วก็ยอมกลับไปแต่โดยดีหลังจากที่ทุกคนนั้นไปแล้วติงอ๋องก็จึงรีบอุ้มมู่จั่วหัวของพวกเราไปหาหมอหลวงทันทีแต่พออาการบาดเจ็บของนางดูเหมือนจะรุนแรงมากกลัวว่าหากส่งกลับเรือนจะรักษาไม่ทันจึงได้พานางนั้นตรงไปยังจวนของตนทันทีซึ่งในตอนนั้นพ่อบ้านจางก็กำลังคุมงานเด็กๆในบ้านอยู่เขาทอดถอนหายใจว่าจวนเนี้ยไม่มีผู้หญิงสักคนแม้แต่ป่าก็ยังเป็นตัวผู้เลยเขาก็เลยต้องลงมาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเองไม่มีใครนั้นช่วยแบ่งเบาแต่ในตอนนั้นก็เห็นติ้งอ๋องนั้นก็อุ้มมู่จัวหัวเข้ามาทำให้เขานั้นถึงกับอ้าปากค้างเอ่ยถามทันทีว่าแม่นางผู้นี้เป็นอะไรถึงได้บาดเจ็บเช่นนี้ว่าแล้วก็รีบไปเตรียมพวกน้ำอุ่นกับผ้าเช็ดตัวต่างๆและไปตามป้าหลี่ให้มาคอยดูแลจากนั้นเขาก็ยิ้มให้กับตัวเองที่เห็นท่านอ๋องนั้นอุ้มแม่นางผู้นี้ไปที่เรือนหน้าพร้อมกับตบมือฉาดแล้วก็รีบไปตั้งโต๊ะบูชากลางแจ้งเพื่อขอบคุณสวรรค์ส่วนติงอ๋องนั้นก็เรียกหมอหลวงเจ้าให้มาดูอาการของมู่จัวหัวแล้วก็จ้องมองนางอย่างเป็นห่วงเขาเองรู้สึกผิดไม่น้อยที่ลากนางเข้ามาพัวพันนางถึงได้ถูกไทเฮาเล่นงานเอาแบบนี้และหลังจากที่หมอเจ้านั้นดูอาการเสร็จแล้วเขาก็ออกมาเดินเล่นด้านนอกปล่อยให้ป้าหลี่นั้นดูแลมู่จั่วหัวตามลำพัง เมื่อเดินมาถึงตรงลานกลางจวน ก็พบเห็นพ่อบ้านกำลังตั้งโต๊ะไหว้ฝาดินขอให้สวรรค์คุ้มครองท่านอ๋อง และขอให้มีลูกภายใน3 ปี 5 ปี ไม่ว่าเพศอะไรก็ได้ขอแค่ให้เป็นคนดี เมื่อท่านอ๋องกับจื่อเจี้ยนได้ยินก็ถึงกับอึ้งไปเลย ไม่คิดว่าพ่อบ้านจางจะคิดไปไกลแบบนั้น จึงเดินเข้าไปใกล้ๆ พอพ่อบ้านหันมาเห็นท่านอ๋องเท่านั้นแหละ ก็รีบพูดจาเกี้ยกล่อมบอกว่าแม่นางหน้าตาสะสวยมาก เช่นนั้นน่ะถูกลงโทษแบบนี้คงเสียใจมากๆ ยิ่งต้องมาพักรักษาตัวอย่างเดียวดายแบบนี้ น่าจะมีคนดูแลอย่างใกล้ชิดเสียหน่อย แต่จือเจี้ยนก็ตอบไปว่าอย่างนางนั่นนะหรือหน้าตาสะสวย แล้วนางก็มีสาวใช้ของนางคอยดูแลอยู่ ไม่จำเป็นที่คนของเรานั้นต้องไปดูแลสักหน่อย พ่อบ้านจางจึงหันมาค้อนเขาให้ เอ่ยว่าทำไมเจ้าถึงได้เสนอหน้ามาตอบคะล่ะ แล้วก็หันกลับไปทางท่านอ๋อง เอ่ยแต่คำที่ชวนให้มู่จัวหัวนั้นดูน่าสงสาร บอกว่าข้างนอกจวนขาดหมอและยาที่ดี หากเกิดโรคแทรกซ้อนขึ้นมาจะยิ่งลำบากนะท่านอ๋อง และท่านอ๋องนั้นก็อุ้มนางมาแล้ว หากส่งกลับไปก็จะดูไม่ดี ท่านอ๋องเห็นพ่อบ้านจางพยายามหว่านล้อมเขาขนาดนี้ เขาก็จึงตอบไปว่างั้นก็ให้นางพักรักษาตัวที่นี่ต่อ สักระยะก็แล้วกัน พ่อบ้านจางก็ดีใจมากบอกว่าจะให้คนไปเก็บกวาดศาลาเรือนหลังให้ท่านอ๋องไว้พักผ่อน ทำเอาท่านอ๋องถึงกับหันควับมาด้วยความสงสัยว่าทำไมเขาต้องไปนอนที่เรือนหลังด้วยพ่อบ้านก็อ้างว่าท่านหมอเจ้ากำชับไม่ให้นางเคลื่อนไหว ไม่งั้นแผลจะปริ ไหนๆท่านก็อุ้มนางเข้าไปในเรือนหน้าแล้ว ก็ให้นางอยู่เรือนหน้าต่อเถอะ ท่านอ๋องก็เลยต้องยอมรับสภาพ ย้ายตัวเองไปอยู่เรือนหลังแทนค่ะ แล้วก็ยอมยกเรือนหน้าให้เป็นที่พักของนาง ท่านอ๋องเองนึกว่าจะจบเรื่องแล้ว แต่พอมองดูหน้าของพ่อบ้านจางก็รู้ว่าเขานั้นยังมีเรื่องจะบอกอีก จึงได้ถามว่าเจ้ามีอะไรอีกไหม พ่อบ้านจางก็เอ่ยว่าแม่นางผู้นี้บาดเจ็บหนัก และไม่คุ้นกับสถานที่อีก เราควรจะส่งของไปบำรุงขวัญสักหน่อยจะดีไหมขอรับ ท่านอ๋องเลยรับปากว่าเดี๋ยวรอนางฟื้นก่อน เขานั้นจะไปเยี่ยมนางด้วยตัวเอง พูดจบก็เดินออกไปจากตรงนั้นทันทีพ่อบ้านจางก็แอบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ตามหลังเข้าไป และคิดในใจว่าในที่สุดท่านอ๋องของเราก็ยอมเปิดใจแล้ว เมื่อท่านอ๋องเดินออกมาแล้วจือเจี้ยนก็รีบถามอย่างร้อนใจว่าพ่อบ้านจางเนี่ยทั้งไล่ท่านอ๋องไปอยู่เรือนหลัง ตั้งโต๊ะขอพรสวรรค์ แล้วก็ยังพูดโน้มน้าวให้ท่านอ๋องส่งของบำรุงขวัญไปให้มู่จั่วหัวอีก แบบนี้เขากำลังคิดจะจับคู่ให้ท่านอ๋องใช่ไหม แต่เขาพูดอย่างไม่ทันจบ ติ้งอ๋องก็หันมาทำตาขวาง บอกเป็นความในว่าให้เขานั้นหยุดพูดได้แล้ว และในเมื่อปิดปากจื่อเจี้ยนไม่ได้ ดังนั้นจึงจะให้จื่อเจี้ยนนั้นไปรับสาวใช้ของมู่จัวหัวมาดูแลเจ้านายตนเอง แต่จื่อเจี้ยนก็ต่อรองไปว่าให้จื่อโม่ไปแทนเขาจะดีกว่า เพราะเขานั้นไม่ค่อยกินเส้นกับสาวใช้คนนี้ และสุดท้ายก็เป็นจื่อโม่ที่ไปตามจีลี่ถึงบ้าน เพื่อบอกข่าวเรื่องที่มู่จัวหัวนั้นบาดเจ็บ เมื่อจีรี่รู้ข่าวก็รีบตามเขาเข้ามาดูแลคุณหนูทันที และหลังจากที่มู่จัวหัวนั้นฟื้นแล้ว ติ้งอ๋องของพวกเราก็เข้าไปคุยกับนางนำเอาของกินไปปลอบใจ เขาถามนางว่าคิดอย่างไรกับเหตุการณ์วันนี้บ้าง นางบอกว่ามีทั้งเป็นธรรมและไม่เป็นธรรม ตอนนี้นางมาคิดดูแล้วก็เข้าใจว่าองค์ชายสามที่ไม่ค่อยสนใจเรียน แต่วันนี้กลับสนใจจะพยายามพูดถึงเรื่องเป่ยเหลียง แล้วก็ศึกที่แม่น้ำจี้หมานั่น เขาพยายามย้ำถึงหนามที่ตำอกองค์ชายใหญ่อยู่ตลอดเวลา ทั้งองค์ชายสามและองค์ชายรอง คนหนึ่งทำอย่างหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง ก็เพราะอยากจะยั่วยุองค์ชายใหญ่ให้โมโห ส่วนองค์ชายใหญ่ก็หัวแข็งบุ่มบาม ดังนั้นจึงติดกับดักได้อย่างง่ายดายทำแบบนี้ก็ส่งผลเสียต่อเส้นทางการเป็นกษัตริย์ของเขา ฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นการขัดแย้งเพื่อตำแหน่งรัชทายาทซึ่งมีการวางแผนมาล่วงหน้าแล้ว นางเองคิดว่าองค์ชายใหญ่เป็นคนที่ดูจริงใจกว่าอีกสององค์ชายนั่น เพราะถึงจะบุ่มบามแต่ก็แสดงออกมาซึ่งหน้าเข้าใจได้ง่ายกว่า แล้วนางก็บ่นอีกว่าการทะเลาะกันของพวกเขานี้เป็นภัยที่ไม่มีเค้ามูลมาก่อนเลยจริงๆ ถือว่าไม่เป็นธรรมต่อนางเป็นที่สุด ติ้งอ๋องนั้นก็ถามอีกว่าแล้วเหตุใดจึงบอกว่ายังเป็นธรรมอยู่ล่ะ นางก็ตอบว่าก็เพราะนางไม่รอบคอบเองทำให้พวกเขานั้นเห็นจุดอ่อนได้ ติ้งอ๋องก็จึงเตือนนางว่างั้นต่อไปก็ต้องระวังให้มากหน่อย นางนั้นก็พยักหน้ารับ ที่ศาลาการกุศลตอนนี้องค์หญิงก็เรียกเซินจิงหงมาหา แล้วก็ให้เขาช่วยนำปิ่นไปให้มู่จัวหัวที่จวนติ้งอ๋องเพื่อเป็นการปลอบใจนางเซินจิงหงกลัวว่าองค์หญิงนั้นจะเข้าใจความสัมพันธ์ของพวกเขาผิด จึงได้พยายามจะอธิบาย แต่นางก็บอกว่านางเข้าใจดี แต่ตอนนี้ไทเฮาจับตาข้าอยู่ หากไปเองอาจจะเป็นภัยต่อมู่จัวหัวได้ ดังนั้นจึงต้องไหว้วานให้เขาไปทำแทนนางก็เท่านั้น ซึ่งพอเขาทราบเช่นนี้ก็ค่อยโล่งอกหน่อย จากนั้นก็นำยาที่องค์ชายใหญ่ฝากมาให้ แล้วก็ปิ่นปักผมขององค์หญิงโหรเจียไปเยี่ยมมู่จัวหัวถึงจวนติ้งอ๋อง มู่จัวหัวดูจะชอบปิ่นนี้ยิ่งนัก นางยังแซวเขาอีกว่า หากมีคนมาเห็นเขาก็คงเอาไปลืออีกเป็นแน่ ว่าท่านนั้นมอบปิ่นให้กับข้า เขาก็บอกว่าอย่างเขากับนางจะต้องสนใจเรื่องข่าวลือพวกนั้นด้วยหรือ ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาก็ไม่ได้สนใจมันเลย ว่าแล้วก็หัวเราะชอบใจกันทั้งคู่ แต่สำหรับติ้งอ๋องแล้วเมื่อรู้ว่าเซินจิงหงกล้ามาเหยียบจมูกถึงถิ่น ก็รีบลุกเข้าไปในห้องพักของมู่จัวหัวทันที พร้อมกับทำสีหน้าเคร่งขรึม บอกว่าได้เวลากินยาแล้ว แล้วก็ขอให้เซินจิงหงนั้นกลับไปก่อน เซินจิงหงก็เลยจำใจต้องรีบกลับทันที จากนั้นติ้งอ๋องค่ะก็มองมาที่มู่จัวหัว คล้ายจะบังคับให้นางดื่มยาเสีย นางก็จึงกั้นใจดื่มมันลงไป แต่ก็อดบ่นไม่ได้ว่ายาเนี้ยขมยิ่งนัก จากนั้นเมื่อเห็นว่าปอดคนแล้ว มู่จัวหัวจึงใช้จีรี่นั้นก็แอบเอายาต้มหม้อนี้ไปเททิ้ง แล้วก็เขียนเทียบยาตัวใหม่ให้ตนเองแทนยาขมหม้อนี้ แต่จื่อโมก็จับได้เสียก่อน จึงยึดทั้งคนทั้งยานำกลับมาให้มู่จั่วหัว พร้อมกับท่านอ๋อง งานนี้ท่านอ๋องถึงกับต้องมายืนคุมด้วยตนเอง บังคับให้นางนั้นดื่มยาให้ได้ เล่นเอานางก็ตะโกนลั่นจวนว่าอยากกลับบ้านขึ้นมาเลยทีเดียว หลังจากที่มู่จัวหัวของพวกเรานั้นโดนบังคับให้ดื่มยาขมแล้ว นางก็นอนอ่านหนังสือแล้วก็ทานขนมที่ท่านอ๋องนั้นเอามาปลอบใจไปพลางๆ ระหว่างนั้นก็คิดทบทวนถึงสิ่งที่ติ้งอ๋องนั้นเคยถามนางเอาไว้ว่าจะเลือกอยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาหรือไม่ ตอนนี้นางรู้แล้วว่าหากนางอยู่กับเขาก็จะปลอดภัยเป็นแน่ แม้ว่าจะไม่ได้ทำให้นางเจริญในหน้าที่การงานถึงจุดสูงสุดก็ตาม ซึ่งติ้งอ๋องที่อยู่หน้าห้องก็ได้ยินเข้าพอดี จึงเข้ามาบอกกับนางว่านางไม่จำเป็นต้องเลือกเขา เพียงเพราะเขาทำดีกับนางและปกป้องนางได้ แต่มู่จัวหัวก็ตัดสินใจแล้วว่า นางนั้นยินดีจะเข้ามาอยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาแล้วก็ร่วมสนับสนุนเขา โดยการให้เขาย้ายนางไปทำงานที่กรมพิธีการด้วยคน เขาก็เห็นว่านางกำลังอ่านตำราเกี่ยวกับเป่ยเหลียงอยู่ จึงเอ่ยมาว่าจะให้เขาย้ายนางไปอยู่กรมพิธีการก็ได้ แต่นางต้องแสดงให้เขาดูก่อนว่า ภายใน 20 วันนี้ นางสามารถอ่านและเขียนภาษาเป่ยเหลียงได้ นางนั้นก็รีบตกลงรับคำทันที และสัญญาว่านางจะต้องทำให้ได้อย่างแน่นอน หลายวันหลังจากนั้น มูจัวหัวก็รู้สึกว่าตนเองนั้นหายดีแล้ว จึงบอกจีลี่ให้รีบเก็บข้าวเก็บของ เพราะนางอยากกลับไปอยู่ที่บ้านแล้ว แต่จีลี่ก็บ่นว่ายังมีของดีๆตั้งเยอะที่ยังไม่ได้กินนะคุณหนู มู่จัวหัวก็บอกว่าอย่าเห็นแก่กินนักเลย เพราะหากอยู่ที่นี่ต่อก็มีแต่จะถูกพ่อบ้านจาง ลากไปฟังเขาพูดเรื่องชีวิตครอบครัว เรื่องที่ติ้งอ๋องนั้นไม่เคยได้รับความรักจากท่านพ่อท่านแม่ หรือไม่ก็เอาแต่บอกว่าติ้งอ๋องไม่เคยหวั่นไหวต่อสตรีผู้ใดเลย พูดทีหนึ่งก็กินเวลากว่าชั่วยามทำให้นางไม่มีเวลาอ่านหนังสือเลย หากเป็นเช่นนี้มีหวังไม่อาจผ่านการทดสอบของติ้งอ๋องภายใน 20 วันนี้เป็นแน่ จีลี่เองเมื่อรู้เหตุผลก็รีบเก็บของทันที มู่จั่วหัวจึงให้นางเก็บของไป ส่วนตนเองก็จะไปบอกลาท่านอ๋องก่อน แต่ในระหว่างนั้นนะคะ องค์ชายใหญ่ก็มาเยี่ยมท่านอ๋องพอดีค่ะ ท่านอ๋องก็เลยตำหนิเขาที่ทำให้เกิดเรื่อง ซึ่งองค์ชายใหญ่ก็รู้ดีว่าเป็นความผิดของตน ท่านอ๋องก็เตือนว่าพวกเจ้าสามคนน่ะเรียกเขาว่าเสด็จอา เขานั้นก็ไม่ควรลำเอียง แต่อยากเตือนองค์ชายใหญ่ให้รู้จักควบคุมอารมณ์ให้ดี มิเช่นนั้นก็จะถูกยั่วยุจนโมโหแบบนี้อีก และในตอนนั้นคนข้างนอกก็ตะโกนบอกท่านอ๋องว่า เปียนฉิวมู่นั้นจะขอพบ เขาก็อนุญาตให้นางนั้นเข้ามาได้ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นตอนที่ 11 และ 12 นะคะ เดี๋ยวกลับมาเก็บรายละเอียดกับหวานใหม่กับเรื่องขุนนางหญิงยอดเสน่หาค่ะ ในตอนต่อไปนะคะ เรื่องนี้น่ารักแล้วก็สนุกดีดูเพลินๆค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ